เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆแล้วผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Jazz ครับ Jazz ปี 2004 รถสวยเลยบอดี้ดีเดิมบาง ตัวสีอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานครับเดิมๆบางๆ ห้องเครื่องสะอาดนะครับคานหน้าเดิมๆเช่นกัน ไม่มีชนหนัก ภายในเบาะผ้าไม่ขาดฟูๆครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าพร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสด้วยนะครับ ขายเพียง 54,000 บาทเท่านั้นเอง ไปขับใช้งานคุ้มๆครับขับเที่ยวขับเดินทางได้สบาย สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีต้องไปดูทดลองขับก่อน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย นัดดูรถหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจก็ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ